ผักชนิดหนึ่งที่ช่วยคุณดูแลทั้งเรื่องของน้ำตาล ไขมัน และลำไส้ เป็นผักที่หาได้ง่ายมากๆในบ้านเราและราคาถูกด้วย ใครอยากสุขภาพดีให้หามาทานเลยค่ะ ผักชนิดนี้ก็คือกระเจี๊ยบเขียว ไหนมีใครชอบทานบ้างคะ ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะ กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเขาเป็นพืชฤทธิ์เย็น คือเขาช่วยลดความร้อนในร่างกาย คนที่ร่างกายร้อนเกิน ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ไขมัน ความดัน กินแล้วจะดี 100 กรัมของกระเจี๊ยบเขียว เขาให้ใยอาหารมากถึง 3.2 กรัมเลยนะคะ แล้วปริมาณใยอาหารที่เยอะแบบนี้นะคะ จะช่วยในการดูดซับน้ำตาล กรองก่อนไม่ให้น้ำตาลถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดมากเกินไป ทำให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้น รวมถึงช่วยลดการสร้างไขมัน จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจด้วย ส่วนใครที่มีปัญหาโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน ปวดท้องตลอดเลย ให้ทานกระเจี๊ยบเขียวแบบลวกนะคะ จะมีเมือกๆออกมาเยอะหน่อย และตัวเมือกนี่แหละค่ะ จะช่วยในการเคลือบกระเพาะและทำให้โรคดีขึ้น คนที่มีปัญหาลำไส้ ท้องผูก ขับถ่ายไม่ออก อึแข็ง กินกระเจี๊ยบเขียวเข้าไป เขาจะช่วยในการขับถ่ายได้ดีขึ้น ยังมีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระไม่ให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ส่วนคนท้องหรือคนที่มีภาวะเลือดจางนะคะ ทานกระเจี๊ยบเขียวจะดีมากๆเลย เพราะว่ามีทั้งโฟเลต มีธาตุเหล็ก เป็นตัวช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง และนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมสูง มีวิตามิน K สูง คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกและฟัน กระดูกเปราะ กระดูกบาง ทานจะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ข้อควรระวังของการกินกระเจี๊ยบเขียวคือถ้าเกิดว่าเรากินมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ท้องอืดได้ เพราะว่ามันมีใยอาหารเยอะ กินแล้วมันย่อยไม่ได้ค่ะ มันย่อยไม่ทัน มันเกิดแก๊ส มันก็อาจจะทำให้ท้องอืด และถ้าเรากินมากกินเยอะทุกวันทุกวัน ก็อาจจะสะสมออกซาเลต ทำให้เกิดนิ่วในไตได้ง่าย ดังนั้นนะคะ การจะกินผักผลไม้แล้วก็ตาม ต่อให้เขาดีมากๆนะคะ เราก็กินพอประมาณ กินให้หลากหลาย หมุนเวียนกันไปหลายๆชนิดค่ะ